80 ปีนะคะ ประกันตัวนี้มีข้อพิเศษนิดนึงคือของเราไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะ ก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประกันชีวิตของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ชื่อบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เพราะเมืองไทยวัยเก๋ารับผู้สูงวัยที่มีอายุ 50-80 ปี โดยไม่มีคำถามสุขภาพ แล้วก็ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะ ไม่มีคำถามสุขภาพ แล้วก็ไม่ได้ตรวจสุขภาพด้วย บางคนนะคะมีกังวลเรื่องสุขภาพ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณอายุ 50-80 ปี ไม่มีคำถามสุขภาพนะคะ ไม่ใช่เบี้ยทิ้งนะ เบี้ยคงที่ตลอดสัญญา ทุนเริ่มต้นที่ 100,000 ถึง 500,000 บาท ทุนเลือกได้ที่ 100,000 นะคะ สูงสุด 500,000 บาท สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณ